โครงการ U2T จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือนและชุมชน เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนและมหาวิทยาลัย ส่งเสริมให้เกิดการนำองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทชุมชน การสร้างรายได้และเศรษฐกิจอาชีพในชุมชนที่ยั่งยืนเข้มแข็ง รวมไปถึงการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ตำบลคูคำ เป็นตำบลหนึ่งในจำนวน 5 ตำบลของอำเภอซำสูง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2536 โดยแยกการปกครองออกจากตำบลบ้านโนน ประกอบด้วย 8 หมู่บ้านได้แก่ บ้านคู หมู่ 1 บ้านคูคำ หมู่ 2 บ้านบ่อใหญ่ หมู่ 3 บ้านหนองบัวคำมูล หมู่ 4 บ้านหม้อ หมู่ 5 บ้านหม้อคำ หมู่ 6 บ้านคูคลอง หมู่ 7 และบ้านบ่อใหญ่ หมู่ 8 ตำบลคูคำ เป็นพื้นที่ใกล้คลองชลประทาน ซึ่งไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นอกจากนั้นยังมีฝีมือด้านหัตถกรรมการถักสาน เช่นการทอผ้าไหม ผ้าฝ้าย เสื่อกก และไม้กวาด รวมถึงงานฝีมือต่างๆ หลังจากได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ทำให้เราทราบว่า ตำบลคูคำ เป็นชุมชนของการพัฒนากิจกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ของชุมชน โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการอบรมการปฏิบัติการย้อมสีธรรมชาติ ตามมาตรฐาน มพช.และโอท็อป ภายในกิจกรรม ทีมงานได้มีการฝึกอบรมและส่งเสริม วิธีการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ ช่วยลดสารเคมี โดยใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ในตำบลคูคำ มีลายผ้าประจำตำบล คือลายน้ำไหล การอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักการด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ และแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นการส่งเสริมอาชีพด้านฝีมือ โดยการนำผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า มาประยุกต์ให้เกิดผลิตภัณฑ์ มีการออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับกลุ่มอาชีพ สร้างรายได้ และเป็นที่จดจำ กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตน้ำหมัก EM และปุ๋ยอินทรีย์เม็ดโบกาชิจากขี้หมู การขยาย EM ช่วยลดต้นทุนในครั้งถัดไป สามารถลดต้นทุนการเกษตร ลดการใช้ปุ๋ยเคมี น้ำหมัก EM สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืช จะช่วยให้รากแข็งแรง พืชมีใบเขียว อีกทั้งยังสามารถเก็บไว้ใช้งานได้ในระยะยาว กิจกรรมการขยายพันธุ์จากแหนแดง และการผลิตดินปลูกจากขี้หมู ภายในกิจกรรมมีการส่งเสริมขยายพันธุ์แหนแดง การขยายแหนแดงจะช่วยแผ่ขยายปกคลุมผิวน้ำ ช่วยลดกลิ่นในบ่อ รวมทั้งยังดูดธาตุอาหารจากบ่อบำบัด ในกิจกรรมนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าของขี้หมู โดยนำขี้หมูมาเป็นส่วนผสมหลัก เป็นต้นแบบดินปลูกเพื่อปลูกผักและพืชผล กิจกรรมการอบรมเชิงการปฏิบัติการ การคำนวณต้นทุนการผลิต ภายในกิจกรรมมีการอบรมเพื่อทราบถึงต้นทุนผลิต ตลอดจนถึงต้นทุนขาย มีการตีราคาสินค้า ข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจ และเครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อตัดสินใจ ทำให้ชาวบ้านมีองค์ความรู้มากขึ้น กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยตั้งใจศึกษาวิถีท้องถิ่นชุมชนอย่างแท้จริง เน้นให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทเป็นเจ้าของทรัพยากรทางการท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือน ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สัมผัสกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่า ก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ทรัพยากรของท้องถิ่น ให้คุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ส่งผลต่อความยั่งยืนของทรัพยากรต่อไป กิจกรรมการอบรมเชิงการปฏิบัติการการตลาดออนไลน์ โดยใช้องค์ความรู้จากอาจารย์สาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อสร้างการตลาดออนไลน์สำหรับสินค้าในชุมชนตำบลคูคำ ทีม U2T ตำบลคูคำ ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน